สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NEWSCORNER มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอล มาเริ่มกันที่ข่าวที่หนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของการเชื่อมโยงนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีทีมชาติเดนมาร์กนะครับ อย่างทางเจสเปอร์นะครับลินสตอมกองกลางตัวรุกนะครับของสโมสรแฟรงก์เฟิร์ตทีมดังในลีกบุนเดสลีกาเยอรมนี โดยมีรายงานข่าวว่าอีดูผู้อำนวยการกีฬาของอาร์เซนอลต้องการนักเตะนะครับเพื่อมาแย่งชิงนะครับตำแหน่งตัวจริงกับกัปตันทีมอย่างมาร์ตินโอเดการ์ดในช่วงฤดูกาลหน้า โดยมองว่านะครับการเข้ามาของเจสเปอร์นะครับลินสตองนะครับจะสามารถในการช่วยกระตุ้นนะครับให้มาร์ตินโอเดการ์ดนะครับยังคงรักษาฟอร์มเก่งได้ในช่วงการแข่งขันนะครับฤดูกาลหน้าเพื่อสร้างโอกาสในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าฤดูกาลนี้สามารถประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์นะครับพรีเมียร์ลีกในรอบ สิบเก้า ปีของสโมสร โดยทางเอดูนะครับแล้วก็มิเกลเตต้านะมองว่าการได้ตัวของทางนะครับเจสเปอร์ลินสตองนะครับจะสร้างความแข็งแกร่งให้อาร์เซนอลนะครับในการสลับตัวนะครับในการเล่นในฤดูกาลหน้าเพราะว่าฤดูกาลหน้าครับอาร์เซนอลจะลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่อนข้างจะแน่นอนนะครับในส่วนของการได้โควต้า การลงเล่นนะครับในบอลถ้วยใหญ่ยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยเจสเปอร์ลินสตอร์นะครับสามารถสร้างผลงานให้กับต้นสังกัดอย่างแฟรงก์เฟิร์ตนะครับโดยการลงในลีกบุนเดสลีกาไปแล้วนะครับฤดูกาลนี้ ยี่สิบสอง นัดทำได้ เจ็ด ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ ถือว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับที่ทางอาร์เซนอลนะครับจะคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับเข้ามาในถิ่น เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับในฤดูกาลหน้า โดยมีการคาดการณ์กันนะครับว่าอาร์เซนอลกำลังต่อรองในส่วนของราคาของนักเตะนะครับอยู่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านปอนด์นะครับในการดึงตัวนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับมาใช้งาน ต่อมานะครับจะเป็นนักเตะนะครับที่ได้รับการเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลอีกคนหนึ่งครับอย่างโรมิโอนะครับราเวียนะครับนักเตะกองกลางนะครับตัวรับของสโมสรเซาแธมป์ตัน โดยมีข่าวนะครับว่านักเตะนะครับได้พูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมนะครับอย่างเรนันโดทอสซานะครับถึงความเป็นไปได้ในการย้ายมาอยู่ในมาเนทินนะครับเอมิเรตส์สเตเดียมในฤดูกาลหน้านะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นในส่วนของตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับของอาร์เซนอลที่ต้องการคว้าตัวนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรับมาเพิ่มเติมนะครับเพื่อแย่งชิงนะครับในส่วนของการคว้าแชมป์นะครับในส่วนของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าอีกโดยการเข้ามาของโรมิโอนะครับ ราเวียนะครับน่าจะเป็นในส่วนของเป้าหมายนะครับสำรองในเคสที่อาร์เซนอลอาจจะพลาดในการได้ตัวของดีแคนไรท์นะครับซึ่งเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกเขานะครับโดยราเวียนะครับฤดูกาลนี้ลงเล่นให้กับเซาแธมป์ตันไปแล้ว สิบเก้า นัดนะครับทำได้ หนึ่ง ประตูนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมนะครับในส่วนของงานส่วนตัวของนักเตะนะครับแตกต่างจากต้นสังกัดของนักเตะอย่างเซาแธมป์ตันนะครับที่ยังคงต้องดิ้นรนนะครับในการตกชั้นอยู่ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของนักเตะที่มีข่าวตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับอย่างแบ็คขวานะครับอีวานะครับเปสเนดานะครับนักเตะวัย สิบแปด ปีนะครับของสโมสร เรอัลวายาโดลิดนะครับทีมดังแห่งลีกลาลิกาสเปนครับโดยไอดูนะครับผู้อำนวยการกีฬาได้มองว่านะครับการเข้ามาของนักเตะนะครับอย่างอีวานเปสเนดานะครับจะสร้างความแข็งแกร่งในส่วนของตำแหน่งแบ็กซ้ายของอาร์เซนอลนะครับ ที่ช่วงนี้นะครับนักเตะอย่างโทมิยาสึนะครับค่อนข้างจะได้รับอาการบาดเจ็บค่อนข้างจะบ่อยนะครับแล้วก็นักเตะอย่างเบนไวท์เองนะครับก็อาจจะต้องมีในส่วนของตัว spare นะครับที่มาช่วยนะครับในการแบ่งเบาภาระนะครับในช่วงฤดูกาลหน้านะครับที่อาจจะมีในส่วนของฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เป็นปัจจัยหลักนะครับที่ต้องทำให้ นักเตะในตำแหน่งต่างๆของอาร์เซนอลอาจต้องมีการสับหลับสับเปลี่ยนกันจึงทำให้นักเตะนะครับไม่สามารถจะลงสนามได้นะครับสองเกมในเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับโดยมีการคาดการณ์นะครับว่าค่าตัวของนักเตะน่าจะอยู่ราวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านปอนด์นะครับในการย้ายทีมก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกับไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ